สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมสุกรี ปริญญาปริวัฒน์ผู้ร่วมก่อตั้งและผู้นำรุ่นที่หนึ่งของทีม Elite เอ เอส ซี วันนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับมารีวิวระบบสมาชิกนะครับในเว็บ Coin นะครับสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นสมัครเข้ามาร่วมทำธุรกิจ Join Coin แต่ยังไม่รู้ว่าในระบบเว็บสมาชิกของ Coin เนี่ยเราจะเป็นจะต้องเรียนรู้อะไรบ้างนะครับถ้าเพื่อนๆที่จะพร้อมเรียนรู้นะครับ ผมจะล็อกอินเข้ามาในรหัสสมาชิกของผมก่อนเลยละกันนะครับ ก็ใส่ password แล้วก็คลิกตรงล็อกอินเลยนะครับ โอเค หน้าที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นผังองค์กรของผมนะครับ ตรงที่เป็นสีทองนะครับ ก็คือสมาชิกที่เขาพร้อมเป็นนักธุรกิจระดับโกนะครับ ก็สามารถสร้างรายได้ขั้นต่ำวันละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับผมนะครับ ผมได้สมัครมาเป็นนักธุรกิจรายใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าผมปิดมาทั้งหมด สิบห้า จี ดี นะครับ ส่วนตรงที่เห็นสีเขียวๆตรงนี้ไหมครับ นักธุรกิจพวกนี้นะครับ ก็ก็สมัครมาเป็นแค่สมาชิก พูดง่ายว่าสมัครเป็นมาเป็นแค่ member ก็สามารถสร้างรายได้แค่ช่องทางเดียวนะครับ ก็คือซื้อสินค้ามาแล้วก็ขายในราคาขายปลีกนั่นเองนะครับ แล้วก็สมมุติว่านะครับ ดูตรงรหัสของผม บี ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ สอง แปด รหัสที่สี่ตรงนี้นะครับ แล้วคุณคุณธรรมรงค์นะครับ รหัสสมาชิก ที เอช ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า สาม แปด นะครับ เขายังไม่ได้อัปเกรดตัวเองนะครับ เป็น Gold นะครับ ข้อเสียของมันก็คือ เขาจะไม่มีคะแนนดักใดๆทั้งสิ้นนะครับ จนกว่าคุณธรรมรงค์นะครับ อัปเกรดตัวเองให้เป็น Silver นะครับ หรือว่าเป็นระดับ Gold นะครับ เพื่อที่จะสร้างรายได้ขั้นต่ำวันละพันสูงสุดวันละ หมื่นห้าพัน บาทนะครับ อันนี้ผมก็มาแนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าสมัครมาเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ บาท เป็นแค่สมาชิกอย่างเดียวเนี่ย มันมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ อย่างวันนี้นะครับผมก็เห็นทีมงานของผมนะครับ ทักมาหาผมอยู่ท่านหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเฮ้ยแล้วเขาจะไปคลิกรหัสใต้องค์กรของเขาเนี่ย จะไปดูลึกมากกว่านี้มันต้องคลิกไปตรงไหนบ้างนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เพื่อนๆลองคลิกไปตรงข้างล่างนะครับ ของขององค์กรของเพื่อนๆนะครับ เช่นนะครับ ผมจะคลิกรหัสที่สี่นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะหล่นลงมาข้างล่างให้เพื่อนๆนะครับ อ่า นะครับ อ่า ก็เนี่ยนะครับ ตัวอย่างนะครับที่ผมปิด สิบห้า จี ดี นะครับ ก็เมื่อกี้ หนึ่ง สอง สาม แล้ว ตอนนี้ก็ไล่ไปถึง สิบห้า จี ดี นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำ ว่า รหัสที่เป็น Silver เนี่ย มันคืออะไรนะครับ อย่างคนท่านนี้นะครับ ชื่อคุณวิบูลย์ผิวนินนะครับ รหัส บี ศูนย์ ห้า สอง เก้า ห้า สอง นะครับ เขาก็เป็น Silver ข้อดีของมันก็คือ ใต้องค์กรของเขาเนี่ย ซื้อกินซื้อใช้ก็จะมีคะแนนจับ แต่คุณวิบูลย์นะครับ เขายังไม่สามารถสร้างรายได้ขั้นต่ำวันละพัน สูงสุดวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ได้ จนกว่าจะอัปเกรดเป็น จี ดี นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีหรือข้อเสียของการที่เป็น Silver แล้วก็เป็นนักธุรกิจระดับ Gold นั่นเองนะครับ โอเค ก็หวังว่า ผังองค์กรก็เริ่มเคลียร์แล้วเนาะ โอเค ถัดไปนะครับ ผมก็จะมาคลิกตรงตรงข้อมูลส่วนตัวนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นที่อยู่แล้วก็จะเป็นชื่อผู้แนะนำต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถเช็คได้นะครับว่า ค่าคอมมิชชั่นปีปัจจุบันเนี่ยรับมันเท่าไหร่สำหรับผมผมรับมา สี่หมื่นสองพัน นะครับ แต่ผมขอย้ำนะครับ นี่แค่รหัสเดียวของผมนะครับ ยังไม่รวมรหัสที่เหลือของผมอีก สิบห้า รหัสนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ คลิกไปดูตรงข้อมูลสั่งซื้อครับ ตรงนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ ต้องการไปรับสินค้าในสาขานั้นๆนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเช็คได้นะครับ เลขที่บิน ไปตรงไหนนะครับ คลิกเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเลขที่บินนะครับสำหรับคนที่ ต้องการจะไปรับสินค้านะครับ ก็จดเลขที่บินตรงนี้ไว้แล้วก็ไปรับนั่นเองนะครับ แล้วก็ ที่อยู่ที่รับสินค้าก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ เช่นไปรับสินค้าที่เดอะมอลล์งามวงวานนะครับ เวลาไป รับสินค้าที่สาขานั้นๆนะครับ ก็ต้องทำการซีล็อกสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมลายเซ็นด้วยนะครับ ถึงจะเบิกสินค้าได้นะครับ คลิกไปตรงนี้ก็จะเป็นรายการจัดส่งสินค้านะครับ รหัสแรกของผมไม่มีการจัดส่งสินค้า มันก็เลยไม่มีอะไรขึ้นมานะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นข้อมูลสถิตินะครับ คลิกเลย ตรงนี้เราก็สามารถดูได้นะครับว่า downline ใต้สายงานเราเนี่ยมีทั้งหมดแล้วเท่าไหร่นะครับ แยกตามจังหวัดนั้นๆนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น downline ของผมนะครับ แยกตาม จังหวัดต่างๆนะครับ ก็ซึ่ง แสดงให้เห็นว่า <laughs> มี downline ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ มากกว่า สี่สิบ จังหวัดทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ยังมีที่ปักหมุดให้ดูด้วยนะครับ ว่า downline แต่ละจังหวัดเนี่ย มีทั้งหมดกี่คนนะครับ อย่างนครสวรรค์นี่ก็มีทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด คนนะครับ อ่า เดี๋ยวลองรีวิวเล่นๆดู ที่จังหวัดระยองมีทั้งหมด สิบสี่ รหัสนะครับ โอเค ถัดไปนะครับก็จะเป็น downline ที่กลับมาซื้อซ้ำ คลิกเข้าไปเลย อันนี้ก็จะเป็น downline ของผมทั้งหมดนะครับ ที่กลับมาซื้อซ้ำนะครับ การทำธุรกิจเครือข่ายที่ดีนะครับ ไม่ใช่เป็นการแนะนำสมาชิกเข้ามา อยู่ในองค์กรของคุณอย่างเดียว แต่ไม่เกิดการซื้อสินค้าซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพื่อนๆจะเป็นจะต้องอบรมทีมงานนะครับ ให้เกิดการซื้อสินค้าซ้ำนั่นเองนะครับ ถึงจะมีรายได้แบบ passive income นะครับ อันนี้ก็จะเป็นองค์กรของผมนะครับ ซึ่งก็มีการ บริโภค แต่ละจังหวัดเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็จบแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับข้อมูลสถิติ เรามาดูกันคะแนนซ้ายขวากันเลยต่อดีกว่า ผมเริ่มทำธุรกิจ Join and Coin ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ก็จะมีคะแนนบอกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็มาดูเช็คดูตรงนี้ได้นะครับ แต่ละวันแต่ละวันนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเช็คดูได้นะครับว่ามีใครมาซื้อสินค้า ใต้องค์กรของเพื่อนๆมากน้อยขนาดไหนนะครับ อย่างเมื่อวานนี้นะครับก็มี การสั่งซื้อสินค้านะครับ ของ downline ผม ทั้งหมด สาม คนนะครับ อ่า ครับ เพื่อนๆก็ลองสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ ส่วนโบนัส ดี วี ส่วนตัวตรงนี้ ยังไม่มีนโยบายออกมาที่ใช้อย่างชัดเจนนะครับ ผมก็เลยขอข้ามตรงนี้ไปก่อนละกันนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นโบนัส อาร์ วี Sponsor นะครับ โบนัส อาร์ วี Sponsor นี่คืออะไร โบนัส อาร์ วี Sponsor นี่ก็คือการ เวลาเพื่อนๆนะครับ มาซื้อสินค้า นะครับ ที่มันมีตัว อาร์ วี นะครับ ใส่รหัสของใต้องค์กรของเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเป็น เป็นผู้แนะนำมานะครับ เพื่อนๆจะได้ เงินคืนกลับมานั่นเองนะครับ เช่นนะครับ อาหารเสริมที่ เรียกว่า Creo Plus นะครับ ก็จะได้เงินคืนมาทั้งหมด สามร้อย บาทนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโบนัส อาร์ วี นะครับ ที่ผม ได้เงินคืนกลับมานะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นโบนัส Balance Team นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นรีวิวนะครับว่ารายได้แต่ละปีแต่ละปีของผมเนี่ย มันมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็เริ่มปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ผมเริ่มทำตั้งแต่ประมาณกลางเดือนตุลาคม ยอมรับนะครับว่าธุรกิจเครือข่ายช่วงแรกๆนะครับ เพื่อนๆจะมีรายได้น้อย แต่พอเมื่อองค์กรของเพื่อนๆนะครับ เติบโตขึ้นอย่างทวีคูณนะครับ รายได้มันจะเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณมากเช่นกันนะครับ ดูตัวอย่างของรายได้ของผมนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ผมรับมาทั้งหมดนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อันนี้ยังไม่รวมรหัสที่ สองถึงสิบห้า ของผมนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูเลย ละกันนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็น เอ็ม ดี พี Balance Team คืออะไร คลิกเข้าไปกันเลย เอ็ม ดี พี Balance Team นะครับ ก็ เพื่อนๆนะครับ สามารถเช็คได้นะครับว่าเพื่อนๆอยู่ถึงจุดไหนแล้ว ในการขึ้นตำแหน่งเป็น Manager Director หรือ President นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มีองค์กร ฝั่งซ้ายนะครับ สองร้อยยี่สิบสอง หน่วยนะครับ ฝั่งขวา สองร้อยสาม หน่วย ก็ยังอีกไม่ไกล ยังอีกไม่ใกล้ ก่อนขึ้น Manager นะครับ ก็ผมมั่นใจนะครับว่าผมจะต้องขึ้น Manager ให้ได้นะครับ ภายใน สิ้นปีนี้นะครับ ก็เหลืออีกประมาณสัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าผมจะทำได้หรือไม่นะครับ คนเรานะครับ ถ้ามีความมุ่งมั่น และชัดเจนต่อเป้าหมายนะครับ ยังไงยังไงก็ต้องทำให้ได้นะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นโบนัส Twin Network นะครับ แผนโบนัส Twin Network นี่คืออะไรนะครับ แผนโบนัส Twin Network เนี่ยนะครับก็คือ แผนที่บริษัท เขาจะหัก สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนแรกของ แผนโบนัส Balance Team นะครับ เข้ามาจ่ายแผน Twin Network นะครับ แล้วก็ บริษัทเขาจะโอนเงินเข้าบัญชีนะครับ เป็นเงินเดือนนะครับ ทุกๆวันที่ แปด ของเดือนนั้นๆ นั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็รับมาได้ทุกเดือนเลยนะครับ ตั้งแต่เดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่หกนะครับ ถัดไปก็จะเป็น เอ็ม ดี พี Twin Network นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนโบนัส Twin Network นั่นเองนะครับ ผมก็มีซ้าย ห้าสิบแปด หน่วย ขวา สี่สิบหก หน่วย แผน Twin Network เนี่ยก็จะขึ้นตำแหน่งยากมากกว่าแผนโบนัส Balance Team นะครับสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นเข้ามาทำธุรกิจ Join Coin นะครับ ผมก็แนะนำให้ซื้อสินค้าใส่แผนโบนัส Balance Team จะดีที่สุดนะครับ ถัดไปก็จะเป็นโบนัส Twin เดือนนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย อ่า อันนี้ก็จะเป็นโบนัส Twin Network เดือนนี้นะครับ ผมก็รับมา สิบแปด บาทแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่รวมรหัสอื่นนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ดูข้อมูลศูนย์ธุรกิจอื่นนะครับ คลิกเข้าไปเลย อ่า ครับ อ่า เดี๋ยวผมลองเลือกรหัสที่สามของผมดูแล้วกันเนาะ อ่า ครับ ก็เนี่ยครับ ก็จะเราก็คลิกดูได้หมดเลยนะครับ รหัสที่หนึ่งถึงรหัสที่สิบห้านะครับ ก็วิธีการก็ที่เหลือก็ดูเหมือนกันหมดนะครับ เช็คสายงาน ข้อมูลสั่งซื้อสินค้าจัดส่งสินค้านะครับ เช็คดูได้หมดเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็คิดว่าเพื่อนๆทุกคนที่กำลังฟังผมมาอยู่ณตอนนี้ก็เคลียร์ปัญหาหมดทุกอย่างนะครับ ในการใช้เว็บ Coin เพื่อที่จะไปดูรหัสสมาชิกของเพื่อนๆนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ ยังไม่เข้าใจหรือว่ายังติดขัดตรงไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อหลังไมค์กับผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หก สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ นะครับ แล้วพบกับวิดีโอชุดหน้าของผมนะครับสำหรับบทเรียนวันนี้ผมสุกรี ปริญญาปริวัฒน์ผู้ร่วมก่อตั้งและผู้นำรุ่นที่หนึ่งของทีม Elite เอ เอส ซี ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ